Stop, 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 stop.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ hitztheme Channel นะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งเกี่ยวกับการทำเว็บไซต์ด้วย Joomla วันนี้นะครับเราอยู่ใน playlist ของ Tip and Trick กันนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าช่วงนี้นะครับมีคำถามมาที่ผมเนี่ยเยอะเลยนะครับในเรื่องของการใช้ Joomla กับ PHP เวอร์ชันต่างๆนะครับ มีหลายๆคนนะครับยังเข้าใจผิดแล้วก็ยังไปมองในเรื่องของการใช้ PHP ที่มีความแตกต่างกันเนี่ยอาจจะยังไม่ถูกต้องนักทำให้เวลาเราไปใช้งานจริงๆเนี่ยก็อาจจะเกิดการสับสนนะครับ แล้วก็ไม่เข้าใจว่าสรุปแล้วเนี่ยตัว Joomla เองไม่ว่าจะเป็น Joomla 3 หรือว่าตัว Joomla 4 เนี่ยเราควรใช้ PHP อะไรกันแน่นะครับ ดังนั้นในวันนี้นะครับผมก็จะมาทำคลิปนะครับอธิบายนะครับ แล้วก็ทำความเข้าใจนะครับกับเพื่อนๆทุกๆคนว่าสรุปแล้วเนี่ยไม่ว่า Joomla 3 หรือว่า Joomla 4 เนี่ยเราควรที่จะเลือกใช้ PHP อะไรที่ให้มันเกิดความเหมาะสมที่สุด แล้วก็ประเด็นอะไรบ้างนะครับ ที่มีผลในเรื่องของการใช้งานร่วมกับ PHP กับ Joomla นั่นเอง โอเคครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว ไปติดตามชมกันครับผมไปดูกันเลย โอเคครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงนะครับในเรื่องของตัว PHP เวอร์ชันกันนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยตัว Joomla ที่เรากำลังใช้อยู่ไม่ว่าเป็น Joomla 3 หรือว่า Joomla 4 เนี่ยและในอนาคต Joomla 5 เนี่ยเราควรที่จะมองในเรื่องของ PHP เวอร์ชันไหนที่เหมาะสมที่สุดกันแน่นะครับ มีหลายๆคำถามเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็มีหลายๆคำตอบนะครับที่อาจจะเป็นไปได้แบบนั้น หรืออาจจะไม่ถูกต้องก็ได้ ดังนั้นวันนี้เนี่ยผมก็จะมาลองพูดคุยนะครับ แล้วก็ลองทำความเข้าใจให้กับเพื่อนๆทุกคนว่าสรุปแล้วเนี่ยในเรื่องการใช้ PHP เวอร์ชันเนี่ยเราควรที่จะมองจากสิ่งไหน แล้วก็ความเหมาะสมในเวอร์ชันอะไรที่เราควรจะเลือกใช้กับ Joomla ที่เราใช้งานอยู่นั่นเองนะครับ ทีนี้ก่อนอื่นเลยเนี่ยการที่เราจะมองในเรื่องของ PHP เวอร์ชันได้นั้นเนี่ยสิ่งแรกเลยที่เราควรจะต้องรู้ก่อนว่า ตัว Joomla ที่เราใช้อยู่หรือซีรีส์ใน Joomla ที่เรากำลังจะพูดถึงเนี่ยเขารองรับในเรื่องของ PHP เนี่ยถึงเวอร์ชันไหน ซึ่งจริงๆแล้วข้อมูลในส่วนนี้เนี่ยก็มีอยู่ในตัวเว็บไซต์ joomla.org อยู่แล้วนะครับอันนั้นเดี๋ยวเราก็จะมาลองดูกันไปทีละเรื่องเลยนะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็จะมาที่เว็บไซต์ของตัว joomla.org นะครับ แล้วก็มาในส่วนที่เป็นดาวน์โหลดก่อนนะครับ จากนั้นผมจะไปที่ technical requirement ตัวนี้นะครับเราไปที่ technical ก่อนนะครับ เรามาในหน้านี้เพื่อเราจะดูว่าเบื้องต้นแล้วเนี่ยเขาเรียกว่า ข้อกำหนดเนี่ยหรือว่า requirement เบื้องต้นเนี่ยที่ทาง Joomla เขาบอกว่า ตัว Joomla 3 หรือ 4 เนี่ยเขามีการกำหนดในเรื่องของ PHP ที่เหมาะสมไว้เนี่ยคืออะไรบ้างนะครับ ทีนี้เรามาดูตัว Joomla 3 ก่อนดีกว่า Joomla 3 เนี่ยนะครับ requirement สำหรับ Joomla 3 นะครับเขาก็จะบอกว่าเรื่องของ PHP นะครับเขา recommend ไว้ที่ 8.0 นะครับ นั่นหมายความว่าตัว Joomla 3 เองจริง ๆ แล้วเนี่ยเราพูดถึงตัว Joomla 3 ก่อนนะครับ เราพูดถึงตัว Joomla อย่างเดียวก่อนนะ เพื่อนๆ หลายๆ คนชอบจะเรียกว่าเข้าใจผิดไปเหมารวมว่า Joomla 3 กับ Extension ทุกอย่างเนี่ยมันคือตัวเดียวกัน เราต้องแยกออกระหว่างตัว Joomla กับตัว Extension นะครับ ตอนนี้เรากำลังพูดอยู่ในเรื่องของการใช้ในส่วนของตัว Joomla อย่างเดียวก่อนนะครับ โอเค ตัว Joomla 3 นะครับเขาบอกว่า recommend ก็คือแนะนำไว้ที่ PHP 8.0 นั่นหมายความว่าจริงๆ แล้วเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยเชื่อได้ว่า PHP เชื่อได้ว่า Joomla 3 เนี่ยสามารถที่จะใช้กับตัว PHP เวอร์ชัน8 เนี่ยน่าจะใช้งานได้ เพราะว่า ในทาง technical requirement ของเว็บ joomla.org เนี่ยก็มีการระบุในเรื่องของตัว PHP ไว้ให้แล้วนะครับ ส่วนต่ำสุดเนี่ยเขาก็จะมองไปที่ตัว 5.3.10 นั่นเองนะครับ แต่ความเป็นจริงในบ้านเราก็ต้องบอกอย่างว่าในบ้านเราเองเนี่ย PHP ปัจจุบันที่เราใช้งานกันอยู่จริงๆเนี่ยมันก็จะมีอยู่แค่ 3 รุ่นที่มีเยอะที่สุดก็คือ 1 ก็จะเป็น PHP 5.6 นะครับ 2 ก็จะเป็น PHP ตระกูล 7 แล้วก็ 3 คือ PHP ตระกูล 8 นั่นเองนะครับ ทีนี้ ถ้าเรามองแบบนี้เพื่อนๆอาจจะมองว่าอ้าวอย่างนั้นฉันก็สามารถที่จะใช้ในเรื่องของตัว Joomla 3 เนี่ยกับตัวที่เป็น PHP 8 ได้สิ ก็ต้องบอกว่าใช้ได้ครับ แต่จะเป็นการใช้เบื้องต้นในเรื่องของตัว Joomla เท่านั้นก่อนนะครับ เรายังไม่ได้พูดถึงในเรื่องของส่วนเสริมหรือ extension ที่เราจะนำมาใช้ในเรื่องของตัวฟังก์ชันต่างๆ เพิ่มเติมลงไปใน Joomla 3 ที่เราใช้กับ PHP 8 นั่นเอง ดังนั้นถ้าเรามองที่ Joomla ก็จะพูดได้ว่าตัว Joomla 3 สามารถที่จะใช้กับในเรื่องของตัวที่เป็น PHP 8 ได้นะครับ ทีนี้ต่อมานะครับเราก็จะมามองกันในเรื่องของตัว Joomla 4 บ้างนะครับ Joomla 4 เนี่ยเขาก็จะบอกว่า recommend ก็เหมือนกันเลยคือรองรับถึงหรือว่าแนะนำที่ประมาณ PHP 8.0 เหมือนกันนะครับ แล้วก็ต่ำสุดอยู่ที่ 7.2.5 นั่นหมายความว่าถ้าเป็นตระกูล Joomla 4 นะครับ เราก็สามารถที่จะใช้ในเรื่องของตัว PHP เนี่ยนะครับ ในส่วนของตัวที่เป็น 8 เนี่ยก็คือใช้งานได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ในส่วนนี้ แล้วก็ต้องมองก่อนว่าในการใช้ในส่วนของตัว Joomla เองก็ไม่น่าจะมีปัญหาในเรื่องของการใช้กับ PHP 8 นะครับ เพราะว่าจากการที่ได้ทดสอบมาในเรื่องของการใช้ Joomla กับ Joomla 4 กับ PHP 8 เนี่ยมันต้องแยกเป็นแบบนี้ก่อนนะ หลายๆ คนเข้าใจคิดว่า PHP 8.0 ถึง PHP 8.1 เนี่ยมันมีความเหมือนกันทั้งหมด ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่ ถ้าเราบอกว่า PHP 8.0 เนี่ยมันเป็นซีรีส์เริ่มต้นนะครับ ในซีรีส์ 8.0 มันจะมีย่อยอีก 8.0 จุดเท่าไหร่ก็ว่าไป แต่จากประสบการณ์ที่เคยทดสอบมาในซีรีส์ 8.0.xx เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันเหมือนเป็นซีรีส์อัปเดตนะครับ ยังไม่ได้สมบูรณ์แบบนักนะครับ ซึ่งเอา Joomla 4 มาใช้ในซีรีส์ที่เป็น 8.0 เนี่ย ก็จะพบกับปัญหาบ้างประปรายในเรื่องของการใช้งานนะครับ แต่พอมาในตระกูลที่เป็นซีรีส์ 8.1 นะครับ ผมขอเน้นไปในเรื่องของที่เป็น 8.1.15 8.1.17 แล้วก็ 8.1.18 หรือ 19 ประมาณนี้นะครับ จากที่ทดสอบเนี่ยต้องบอกก่อนว่าการใช้งานร่วมกับ Joomla 4 ใน PHP ที่เป็น 8.1 ขึ้นเนี่ยต้องบอกว่าใช้งานได้ดีนะครับ ไม่ใช่ว่าใช้งานไม่ได้นะครับ หลายๆคนไปคอมเมนต์หรือว่าหลายคนไปมองว่าเฮ้ย PHP 8.1 เนี่ยไม่เหมาะกับ Joomla 4 เลยอะไรเงี้ย อันนั้นอาจจะต้องแยกแยะประเด็นก่อนว่าปัญหาที่คุณพบเจอมันเจอจาก Joomla หรือมันเจอจากส่วนเสริมที่คุณใช้ ถ้าคุณไปเหมารวมแบบนั้น ก็จะมองว่า Joomla ก็ไม่มีประสิทธิภาพที่จะใช้งานกับซอฟต์แวร์หรือ PHP เวอร์ชันใหม่ๆ นั่นเอง ดังนั้นการที่เราจะมองในเรื่องของ PHP เราต้องแยกก่อนว่าตัว Joomla เองใช้ได้ถึงระดับไหน และส่วนเสริมที่คุณใช้เอง คุณรู้ไหมว่าเขาทำออกมารองรับกับ PHP ที่เขาทำเนี่ยได้ถึงระดับไหนเหมือนกันนะครับทีนี้นะครับก็ในเมื่อเบื้องต้นเราพอเข้าใจว่าโอเคสำหรับตัว Joomla 3 นะครับใช้ในส่วนของตัวที่เป็น PHP 8 นี่คือใช้ได้ Joomla 4 PHP 8 ก็ใช้ได้ ทีนี้ในปัจจุบันนะครับเดือนนี้นะครับเดือนกรกฎาคมที่ผมทำคลิปนี้นะครับ มันก็มี PHP ที่เป็นเวอร์ชัน8.1 แล้วนะครับ อาจจะเป็น 8.1.15 17 18 19 อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ใน XAMPP นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูใน XAMPP กัน XAMPP นะครับ XAMPP เป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์ที่เรานำมาใช้การทำใน localhost เนี่ยก็หลากหลายเลยนะครับ เป็นตัวหลักที่ผมใช้ในการทดสอบการทำ template นะครับ การ support ลูกค้า การทำเว็บต่างๆเนี่ย ผมก็ใช้ XAMPP เป็นหลักนะครับ โดยที่ XAMPP เองตอนนี้นะครับเขาก็จะมีตัวที่เป็น PHP ที่สำหรับตระกูล 8.1 เนี่ยคือเป็น 8.1.17 นะ ให้เราสามารถที่จะใช้งานในตระกูล 8.1 ได้ แล้วก็จะข้ามไปตัวเป็นที่ 8.2.4 ต้องบอกก่อนว่าจากที่ทดสอบมาในตระกูลที่เป็น 8.2 เนี่ย ผมยังเจอปัญหาในการใช้งานเฉพาะตัว Joomla อย่างเดียวยังมีอยู่นะครับ มี Error เกิดขึ้นที่ใช้ร่วมกับตัว 8.2 นะครับ แต่สำหรับ 8.1.17 หรือว่า 8.1.15 ที่เคยใช้งานก่อนหน้านี้เนี่ย ก็สามารถใช้งานได้ตามปกติ แต่มันอาจจะมีการตั้งต้องเรียกว่าต้องกำหนด config บางอย่างเพิ่มเติมนะครับ ที่จะให้สามารถใช้งานในการร่วมกับพวก extension ประเภท image หรืออะไรแบบนี้ก็ต้องมีการเปิดในเรื่องของการใช้งาน GD extension เพิ่มใน PHP นั่นเองดังนั้นบางอย่างมันก็ไม่ได้เป็นที่ตัว PHP แต่มันเป็นในเรื่องของการตั้งค่าเบื้องต้นนะครับสำหรับการใช้งานในตัว Web Server นั่นเอง แต่ถ้าเกิดเราเอามาใช้ใน Hosting จริงสำหรับ 8.1 เนี่ยผมไม่ต้องตั้งค่าอะไรเลย สามารถที่จะใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับในส่วนนี้ ทีนี้เราก็จะมามองกลับกันว่า แล้วเว็บXAMPP หรือว่าเว็บเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้เนี่ยที่เป็น 8.1.17 เนี่ยสามารถใช้กับตัว Joomla 3 ได้ไหมนะครับ จากที่ผมได้ทดสอบนะครับ ผมได้มีการทดสอบลงตัว Joomla 3 นี่นะครับ Joomla 3 ตัวนี้นะครับ เป็นตัว Joomla 3 เปล่าๆนะทำการทดสอบติดตั้งกับ PHP ตัวที่เป็น 8.1.17 นะครับเรามาดูการ System Information นะครับ จะเห็นว่า PHP ที่ผมทดสอบอยู่คือ PHP 8.1.17 นะครับ ก็สามารถที่จะทำการติดตั้ง Joomla 3 นะครับ ใช้งานเบื้องต้นต่างๆเนี่ยในเรื่องของตัวเฉพาะ Joomla เนี่ยเราสามารถทำการใช้งานสร้าง Content Article นะครับต่างๆเนี่ยก็คือสามารถใช้งานได้ตามปกติ ไม่ว่าเราจะไปในส่วนไหนก็ตามเนี่ยเราสามารถที่จะใช้งานแบบปกติได้เลยเหมือนกับที่เราใช้ 7.4 หรือ 5.6 เราก็สามารถใช้งาน แต่ในความรู้สึกผมอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัว ผมมีความรู้สึกว่าการใช้งานในส่วนของตัวที่เป็น PHP 8.1 เนี่ยสำหรับ Joomla 3 เนี่ยมันมีความรู้สึกที่เร็วขึ้นในการที่จะเข้าถึงในแต่ละส่วน มันดูเร็วกว่าการใช้ 7.4 ด้วยซ้ำนะแต่ว่าอาจจะไม่ได้แตกต่างกันมาก แต่เวลาคลิกในการที่เราจะไปดูในแต่ละส่วนบางอย่างเนี่ยผมมีความรู้สึกว่ามันก็รู้สึกว่ามันเร็วนะมันไม่ได้อืดเหมือนตอนแรกๆที่เราใช้ตอนประมาณ 7.4 อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถามว่า 7.4 คือดีไหมดีทั้งตัว Joomla แล้วก็ดีทั้งในส่วนของตัวที่เป็นส่วนเสริมด้วยเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้พอเราเข้าใจว่าตัว Joomla 3 เนี่ยสามารถใช้ได้ถึงตัวที่เป็นPHP 8.1 แล้วเนี่ยต่อมาองค์ประกอบที่2นะครับซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญเลยที่จะทำให้เราสามารถทำเว็บแล้วก็สามารถที่จะใช้งานร่วมกับ Joomla ได้ดีหรือไม่ได้Joomla แล้ว PHP เวอร์ชันได้ดีไหมก็คือในเรื่องของส่วนเสริมหรือว่า extension นั่นเอง ทีนี้เราก็ต้องมามองแบบนี้ก่อน ตัว extension เองในปัจจุบันนี้สำหรับตัว Joomla เนี่ยการอัปเดตเวอร์ชันหรือว่าการทำซีรีส์ต่างๆเนี่ยถ้าให้ผมแยกเป็นแยกเป็นรูปแบบในการที่เขาทำตัว extension เนี่ยก็จะมีด้วยกัน 2 รูปแบบนะครับ แบบแรกเลยการทำ extension แบบการอัพตามซีรีส์ที่ใช้ร่วมกันระหว่าง Joomla 3 และ Joomla 4 เลย อันนี้หมายความว่ายังไง หมายความว่าผู้ผลิตนะครับทำการอัปเกรดในเรื่องของไฟล์สำหรับการใช้งานใน Joomla 3 และ Joomla 4 เนี่ยให้อยู่ในไฟล์ตัวเดียวกันเลย มีการแก้ไขการรองรับไม่ว่าจะเป็นโค้ดต่างๆเนี่ยให้สามารถติดตั้งได้ทั้ง Joomla 3 แล้วก็ Joomla 4 ด้วย โดยการใช้ไฟล์ที่เป็นตัวเดียวกันนั่นเอง ในกรณีแบบนี้เนี่ยการแก้ไขหรือว่าการอัปเดต การแก้โค้ดต่างๆเนี่ยมันก็จะมีการพัฒนาที่จะให้รองรับตัว Joomla 4 ด้วย ซึ่งในกรณีที่รองรับ Joomla 4 ด้วยเนี่ยมันก็จะมีการเขียนโค้ดที่รองรับในเรื่องของ PHP ใหม่ๆเกิดขึ้นด้วย ดังนั้นอานิสงส์ก็จะเกิดขึ้นกับตัวที่เป็น Joomla 3 ด้วยนั่นเอง ดังนั้นการที่เราใช้ไฟล์ประเภทที่เป็นไฟล์เดียวกันใช้สำหรับ Joomla 3 และ 4 เนี่ยก็มีโอกาสที่เราจะสามารถนำมาใช้กับ PHP ที่เป็น 8.1 ได้ด้วยกันได้เหมือนกันนั่นเองนะครับ แต่อีกแบบหนึ่งนะครับก็คือการทำ extension แบบแยกซีรีส์ของ Joomla ผู้ผลิตอาจจะมีการสร้างในเรื่องของการทำ extension สำหรับตัว Joomla 3 แล้วก็มีอีกเวอร์ชันหนึ่งสำหรับการทำตัวที่เป็น Joomla 4 นั่นเอง การทำแบบนี้นะครับ จะหมายความว่าในซีรีส์ Joomla 3 ปัจจุบันไม่มีการอัปเกรดในเวอร์ชันของ Joomla 3 แล้ว ผู้ผลิตหลาย ๆ เจ้าก็จะไม่มีการพัฒนาในเรื่องของการอัปเกรดในซีรีส์ของ Extension ตัว Joomla 3 นั่นเอง ก็จะไปหันพัฒนาในเรื่องของซีรีส์ตัวที่เป็น Joomla 4 ก็จะมีการพัฒนาโค้ดสคริปต์ต่าง ๆ เพื่อให้สามารถรองรับการใช้งานสำหรับตัว Joomla 4 ได้นั่นเอง ดังนั้นนะครับ การที่เราใช้ extension ประเภทแยกซีรีส์แบบนี้เนี่ย ก็มีโอกาสที่จะทำให้เราเอาตัว extension สำหรับ Joomla 3 มาใช้ อาจจะไม่รองรับกับการใช้ PHP ที่มี เวอร์ชัน8 ขึ้นไปแบบนี้ก็อาจจะไม่รองรับก็ได้ เพราะว่าซีรีส์มันไม่มีการอัปเดตในตัวของมันเอง แต่เขาอาจจะไปอัปเกรดในตัวเวอร์ชัน4 นั่นเองครับดังนั้นเราก็ต้องมองในส่วนนี้ด้วยว่าเวลาเราไปดาวน์โหลดจากผู้ผลิตเนี่ยไฟล์ที่เขาให้ดาวน์โหลดเนี่ยเขาแยกเป็นซีรีส์สำหรับ Joomla 3 ไหมซีรีส์สำหรับ Joomla 4 ไหม เดี๋ยวผมเปิดตัวอย่างให้ดูง่ายๆก็ได้ อย่างกรณีของ Akeeba Backup อย่างนี้นะครับ จะเห็นว่า Akeeba Backup เนี่ยเดี๋ยวผมไปที่ในส่วนของตัว Joomla ก่อนนะครับเขาก็จะมีตัวCompatible Joomla 3 และ 4 เราก็จะไปดาวน์โหลดนะครับ คลิกแป๊บหนึ่งนะครับ สังเกตดูว่ากรณีนะครับสำหรับตัว Akeeba เนี่ยสำหรับ Joomla 3 เขาก็จะเป็นซีรีส์ที่เป็น 8.3.1 แบบนี้นะครับสำหรับตัวที่เป็น Joomla 4 นะครับ เห็นไหมครับเขาก็จะเป็นซีรีส์ที่เป็น 9.6.2 เขาก็จะแยกซีรีส์ในการใช้งานครับ แต่ไม่ได้หมายความว่า Akeeba เขาจะไม่ได้อัปเกรดในเรื่องของตัว Joomla 3 นะครับ จากที่เราดูมาสำหรับตัว Joomla 3 เอง ตัว Akeeba ก็ยังมีการพัฒนาในการรองรับพวกสคริปต์ต่างๆเนี่ยมีการพัฒนาต่อเนื่อง เพราะว่า Akeeba ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้ให้บริการหลักในเรื่องของการ backup สำหรับเว็บไซต์ ไม่ว่าจะเป็น Joomla WordPress ก็จะใช้ฟังก์ชัน Akeeba ฟังก์ชันของ Akeeba ในการ backup เป็นหลักเหมือนกัน ดังนั้น ไม่ว่า Joomla 3 หรือ Joomla 4 มันก็จะมีการพัฒนาในเรื่องของตัวสคริปต์นะครับ แต่ถ้าเป็นที่อื่นนะครับ เราอาจจะเจอซีรีส์ตัวล่าสุดของ Joomla 3 เมื่อปีที่แล้วหรือ 2 ปีที่แล้วแบบนี้ก็สันนิษฐานเบื้องต้นได้ว่าเวอร์ชันนี้มันอาจจะไม่ได้มีการอัปเกรดแล้วนั่นเองนะครับ แต่ถ้าตัว Joomla 4 เนี่ยมันก็จะพัฒนามาในปี 2 ปี มาในปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นจนถึงปีนี้นั่นเองนะครับ ดังนั้นการเลือก extension ให้เหมาะสมก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะครับที่เราต้องคำนึงด้วย เราจะไปเหมารวมเลยไม่ได้ว่าพอฉันอัพมาเป็น Joomla พอฉันอัพมาเป็น php 8 ปุ๊บเว็บล่มเนี่ยเป็นเพราะ Joomla มันไม่รองรับ อันเนี้ยผมอาจต้องบอกว่าคุณกำลังเข้าใจผิดในส่วนหนึ่งหรือเปล่านะครับ อยากให้คุณแยกประเด็นว่าปัญหาที่คุณเจอเนี่ยมันเจอจาก Joomla เอง หรือมันเจอจากส่วน extension ที่คุณใช้ เพราะว่าหลายๆคนที่ใช้ Joomla 3 เชื่อได้เลยว่า extension หลายตัวก็อาจจะติดตั้งมาหลายปีแล้วก็ได้ อาจจะไม่ได้มีการอัปเดตแล้วก็ได้ ดังนั้น การที่จะมาใช้กับ PHP ที่เป็น php 8 เนี่ยมันก็อาจจะใช้งานไม่ได้นั่นเอง ดังนั้นถ้าเรารู้แบบนี้เนี่ยเราสามารถวางแผนในเรื่องของการปรับเปลี่ยนหา extension อื่น ที่มีการอัปเกรด มีการแสดงผลใกล้เคียงกับตัวเดิม มาใช้ทดแทนในเรื่องของการใช้งานร่วมกับตัว Joomla 3 ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่ผมบอกไป การทำแบบนี้มันก็สุ่มเสี่ยงเกิดปัญหาเกิด Error ต่างๆ ได้ จึงเป็นประเด็นที่บอกมาว่าสุดท้ายแล้ว Joomla 3 ควรที่จะใช้กับในเรื่องของ PHP version อะไรกันแน่ ก็จะกลับมามองที่ว่าการที่เราจะใช้กับ PHP 8 นั้น นั่นหมายความว่าเราต้องการอะไรที่ใหม่จริง ๆ นะครับ รวมถึงตัวเราเองก็พร้อมที่จะหาในเรื่องของส่วนเสริมใหม่ๆ การใช้งานร่วมกับ extension ใหม่ ๆ มาด้วย แต่ถ้าเราคิดว่าเราไม่ได้มีความต้องการขนาดนั้น การใช้ร่วมกับ PHP ที่เป็น 7.4 อย่างเงี้ย เราก็ยังสามารถใช้งานได้ดี โดยที่เราไม่ต้องกังวลในเรื่องของ extension ที่เราใช้งานอยู่นั่นเองนะดังนั้นเราก็จะยังใช้งานใน Joomla 3 ใน PHP ที่เป็น 7.4 ต่อไปได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ในอนาคตทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าเมื่อ PHP มันมีการเปลี่ยนเวอร์ชันเนี่ย ตัว Joomla เองตัว Joomla 3 เอง มันก็จะเขาเรียกว่ายุติการ support หรือการให้บริการต่างๆเนี่ยภายในไม่อีกกี่เดือนแบบนี้ ก็อาจจะทำให้เราอาจจะต้องมีการมองถึงในการใช้งานในตัว Joomla 4 ในอนาคตด้วยนั่นเอง มันก็อาจจะต้องกลายเป็นว่าสุดท้ายแล้ว PHP ที่คุณมีอยู่ คุณก็ต้องกลับมามองใน PHP ที่มันใหม่ขึ้นหรือว่าสูงขึ้นด้วยนั่นเองในอนาคตนะครับในส่วนนี้ ดังนั้นในส่วนนี้เราจึงสรุปได้ว่าตัว Joomla 3 เองนะครับ ที่เป็นซีรีส์ตัวล่าสุดนะ 3.10.11 แบบนี้เนี่ย รองรับในเรื่องของการใช้งาน php 8 รองรับ php 8.1.17 รองรับ ผมติดตั้งแล้วสามารถใช้งานได้ แต่กรณีถ้าใช้ร่วมกับ extension อื่นๆ ต้องไปวิเคราะห์เอาว่า extension นั้นๆเนี่ยรองรับ PHP ตัวใหม่ๆด้วยไหม ถ้าไม่รองรับหรือไม่แน่ใจนะครับ หรือคิดว่ามันมีน้อย ก็แนะนำว่าให้คุณลด PHP กลับไปใช้ PHP 7.4 เหมือนเดิม ก็ได้เช่นกัน คุณก็จะมีโอกาสเลือกใช้ extension ได้หลากหลายมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าคนนี้ในเรื่องของ PHP ที่ใหม่กว่าทดลองทดสอบในเรื่อง PHP ที่ทันสมัยกว่าเนี่ยดูระบบที่ว่ามันมีความรวดเร็วเกิดขึ้นกับตัวเว็บไซต์คุณไหมแบบนี้คุณสามารถทดลองได้แต่แนะนำว่าเอามาทดลอง สมมติคุณเป็น hosting จริงแบบนี้ก็ให้ backup แล้วก็เอามาทดลองในเว็บเซิร์ฟเวอร์คอมพิวเตอร์ก็ได้เช่นกันนะครับในส่วนนี้ ทีนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่อง Joomla 4 บ้าง Joomla 4 เนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วว่าปัจจุบันนี้ถ้าเรามองถึงก็คือจะเป็น PHP ขั้นต่ำคือ 7.4 นะครับ 7.4 ในที่นี้ทำไมต้อง 7.4 เพราะว่า extension หลาย ๆ ตัวถึงตัว requirement เนี่ยจะบอกว่า 7.2.5 เนี่ยนะครับ แต่ว่า extension หลาย ๆ ตัวบางตัวก็เริ่มที่จะไม่รองรับ PHP ที่ต่ำกว่า 7.4 ก็มีเหมือนกันนะครับ อย่างสมมุติเราไปมองในเรื่องของตัวที่เป็น Akeeba เดี๋ยวเราดู View Compatible กันนะครับ เรามาดูที่ PHP กัน PHP 7.2 ถึง 7.3 นี้นะครับ จะรองรับในเรื่องของตัว Joomla นะครับ ก็คือจะรองรับได้ตั้งแต่เวอร์ชันตัว Joomla 4.2 นะครับ 4.0 เนี่ยคือรองรับมาหมดเลยนะครับ แต่ถ้าในกรณีนะครับที่จะเป็นในเรื่องของตัวเวอร์ชันที่เป็น 9.3 นะครับ ก็คือจะรองรับนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามาในเรื่องของ PHP 7.4 เนี่ย ก็จะรองรับไปถึงเวอร์ชันที่เป็น 9.6 นะครับ ซึ่งจะรองรับยาวไปจนถึง PHP ที่เป็น 8.2 ด้วยนั่นเอง ดังนั้นนะครับ การที่เราใช้ PHP ที่เป็น 7.2 เนี่ย เราอาจจะใช้เวอร์ชันสำหรับตัวเขาเรียกว่า Akeeba ได้แค่ตัวที่เป็นเวอร์ชัน 9.3.3 นั่นเองนะครับ เราไม่สามารถที่จะอัปเกรดเวอร์ชันของตัว Akeeba เนี่ยมาเป็นเวอร์ชัน 9.6.2 ได้ เพราะว่า PHP ของเราเนี่ยมันไม่ถึงในเวอร์ชันที่เขา requirement นั่นเอง ก็จะทำให้เราไม่สามารถได้รับการพัฒนาในเรื่องของฟังก์ชันตัว Akeeba ในการใช้กับตัวซีรีส์ต่างๆนะครับ ดังนั้นการใช้ PHP ที่ต่ำกว่า ถึงจะบอกว่ามันเป็น requirement ขั้นต่ำของตัว Joomla ก็เหอะ แต่ว่า extension บางตัวเนี่ยเขาก็เริ่มพัฒนานะครับ แยกไปแล้วว่าถ้ามันต่ำกว่า 7.4 เนี่ย คุณก็อาจจะไม่สามารถใช้ในเวอร์ชันล่าสุดของเขาได้นะ คุณควรที่ต้องปรับปรุงหรือว่าอัปเกรดตัว PHP เนี่ยมาที่ 7.4 เป็นหลักนั่นเอง ดังนั้นผมจึงได้บอกว่าปัจจุบันถ้าให้ผมพูดถึง Joomla 4 PHP ที่เหมาะสมนะครับในการใช้ตัว Joomla 4 เนี่ยขั้นต่ำก็จะเป็น PHP ประมาณ 7.4 นั่นเองนะครับ จะ 7.4 จุดอะไรก็แล้วแต่ก็ให้อยู่ใน rate ที่เป็น 7.4 ขึ้นไปก่อนนะครับในส่วนนี้ ส่วนสำหรับเวอร์ชั่นตัว php 8 เนี่ย เราสามารถใช้ตัว Joomla 4 เนี่ยได้ถึง PHP 8.2 ไหม ต้องบอกก่อนว่าจากที่ทดสอบนะครับเรามาดูกันในตัว ของ hitztheme ของทางผมเนี่ย ทุกตัวที่เป็น demo ที่ลูกค้าเห็นในหน้าเว็บไซต์หรือเพื่อนๆเห็นในหน้าเว็บไซต์ในหน้า demo เนี่ย ทุกตัวของผมเนี่ยใช้เซิร์ฟเวอร์ที่เป็น PHP 8.1.18 ด้วยนะครับ มากกว่า XAMPP ด้วยซ้ำไปนะครับ ก็สามารถใช้งานในเรื่องของตัวเว็บไซต์เนี่ยค่อนข้างที่จะสะดวกนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาในการใช้งานด้วยนะครับ แล้วก็ประสิทธิภาพในการใช้งานเบื้องต้นเนี่ยต้องบอกก่อนว่า ความรู้สึกส่วนตัวคือมันมีความรวดเร็วขึ้นนะครับ แต่ถ้าไปดู performance จริงๆ จากหลาย ๆ ที่เนี่ยเขาก็จะบอกว่า PHP 7 กับ PHP 8 เนี่ย ใน performance ทั่ว ๆ ไปเนี่ยมันไม่ค่อยแตกต่างกัน อาจจะต่างกันแค่ประมาณ 5 หรือ 10%นิดๆหน่อยๆ เท่านั้นเองอะไรเงี้ย ซึ่งก็อย่างที่ผมบอกไปคือมันอาจจะมองไม่ได้เห็นทั้งหมด เพราะว่าแต่ละเว็บมีการใช้ extension ที่ไม่เหมือนกันนะครับ ดังนั้นการโหลดการอะไรต่างๆ ก็จะทำให้เว็บของคุณล่าช้าเกิดขึ้นได้ นั้นในเบื้องต้นสำหรับผมผมถึงมองว่าจริงๆ แล้วเนี่ยถ้าเราใช้ PHP ตัวที่มีการพัฒนาด้วยเนี่ยสามารถใช้ได้เนี่ยเราก็ควรที่จะหา extension ในส่วนของการที่เขารองรับใน PHP ใหม่ๆ แบบนี้ด้วย ก็ทำให้เราสามารถใช้ในเรื่องของเว็บไซต์ที่รองรับ PHP ล่าสุดได้เหมือนกัน แต่กรณีนะครับในการที่ใช้กับตัวที่เป็น PHP 8.2 เนี่ยถึง Akeeba นะครับจะบอกว่าเขารองรับเนี่ยแต่ว่า จากเบื้องต้นที่ผมได้ลองเนี่ยผมก็ไม่มั่นใจว่า 8.2 ของเขาเป็นซีรีส์ 8.2 จุดอะไรนะครับ แต่จากที่ผมเคยลองนะครับ ตัวที่เป็น 8.2 เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะครับ ขอดูนิดนึง8.2 ยังอยู่ไหม8.2 8.2.4 นะที่ผมเคยลองเนี่ยมันยังมี Error ในเรื่องของการใช้การในส่วนเฉพาะตัว Joomla เหมือนกันนะตอนนั้นนะแต่ตอนนี้ผมล่าสุดผมยังไม่ได้ลองกับ PHP 8.2 จากตอนนั้นเนี่ยที่ผมทดลองเนี่ยคือมันยังมี Error ในเรื่องของการใช้ตัวร่วมกับตัว Joomla แต่ผมทดลองไว้นานแล้วเหมือนกันครับซึ่งปัจจุบันนี้ล่าสุดเนี่ยผมยังไม่ได้ลองกับ 8.2 มันก็อาจจะใช้งานได้แล้วนะครับแต่ว่าน่าจะใช้งานได้แต่อาจจะยังไม่เต็มร้อยแล้วมันเป็นตัวล่าสุดด้วยซึ่ง hosting บางที่ก็ยังไม่มี PHP 8.2 ถึงมี extension ที่คุณใช้ก็อาจจะมันยังไม่ได้รองรับในส่วนนี้ด้วยเหมือนกันดังนั้นการใช้งานจึงอยู่ใน scope ที่ถ้าเป็น Joomla 4 ขั้นต่ำผมก็จะมองที่ PHP 7.4 สูงสุดก็จะเป็น PHP 8.1 จุดอะไรก็แล้วแต่จุด15.17.18 แบบนี้คุณใช้งานได้เพราะว่าจากที่ผมได้ทดลองติดตั้งตัว demo เนี่ยมากกว่า 30 ตัวเนี่ยผมก็ใช้งานในเรื่องของตัว PHP เนี่ย 8.1.18 ตัวนี้เนี่ยก็สามารถใช้งานได้ 18 ไหมเดี๋ยวขอดูอีกทีหนึ่ง 8.1.18 ก็สามารถใช้งานได้ดีแล้วก็แสดงผลได้ค่อนข้างโอเคนะครับไม่ได้หน่วงในเรื่องของการแสดงผลมากนักนะครับก็ถือว่าเขาเรียกว่าอะไรอะตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้ Joomla เวอร์ชัน4 ได้แต่ในเวอร์ชัน5 นะครับที่จะมาถึงเนี่ยก็ต้องมองกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วนะครับแต่เชื่อแน่ๆว่าพื้นฐาน PHP 7.4 PHP 8.1 เนี่ยผมมองว่าสำหรับ Joomla 5 เนี่ยยังไงก็ใช้งานได้และ Extension สำหรับ Joomla 4 ก็ยังน่าจะใช้งานกับตัว Joomla 5 ได้เพราะว่าพื้นฐาน System เนี่ยมันไม่ต่างกันมันไม่เหมือน Joomla 3 อัพมา Joomla 4 อันนี้คือโดดต่างกันเลยแต่ Joomla 4 มา Joomla 5 เนี่ยบางอย่างมันยังใช้พื้นฐาน System ที่เหมือนกันนั่นเองดังนั้นเชื่อว่าบางอย่างสำหรับตัว Extension เนี่ยก็ยังคงน่าจะใช้งานได้สำหรับตัว Joomla 5 ในอนาคตนะครับแต่ถึงวันนั้นเราคงต้องไปดูอีกทีนึงนะครับแต่เบื้องต้นในสันนิษฐานเบื้องต้นน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคครับสำหรับในเรื่องของตัว PHP ในวันนี้นะครับก็มาอธิบายแล้วก็มาพูดคุยให้กับเพื่อนๆได้เข้าใจว่าเราควรที่จะมองยังไงนะอย่าเพิ่งไปเหมารวมว่า Joomla ชั้นเวอร์ชัน3เนี่ยอัพ PHP เจ๊งทุกทีอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ดูว่าไอ้ที่มันไม่ได้เนี่ยมันเกิดจาก Joomla หรือมันเกิดจาก Extension แยกเป็นหัวข้อไปไล่ปิด Extension ที่คุณใช้ดูว่าตัวไหนกันแน่ที่มันทำให้เกิดปัญหาเกิด Error นะครับเพราะจากที่ทดสอบการติดตั้ง Joomla ใน PHP 8.1 ก็ยังสามารถ Joomla 3 เนี่ยก็ยังสามารถติดตั้งได้ดังนั้นน่าจะเป็นปัญหาเรื่องเกิดจากการใช้ร่วมกับ Extension มากกว่าเราก็ควรที่จะปรับเปลี่ยนหรือพัฒนาในเรื่องของการใช้ Extension เป็นตัวอื่นที่รองรับขึ้นนะครับในส่วนนี้นั่นเอง โอเคครับสำหรับคลิปในเรื่องของการพูดคุยกัน PHP ก็คงมีเพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดนะครับผมสวัสดีครับ